อ่า
ของเล่นใหม่ค่ะลุงเจี๊ยบซื้อให้เออลุงเจี๊ยบจัดมาให้นะ
ของเล่นใหม่ นี่อันนี้พ่อสาธิตให้ดูก่อนนะ พ่อสาธิตให้ดูก่อนนะเออ
โอ
นี่นี่เล่นเลย้นี่อู้
อ่า
อ่ะน้องไฟดึงนะน้องไฟดึงนะหนึ่งสองสาม
เออ
ดึงนะหนึ่งอ่ะดึงจับดีๆจับดีๆ
เออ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  ดึงดึง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ฮู้ เออชอบใจ
ดึงนะดึงนะดึงนะ
อ่ะพู
อ่ะดึงดิดึงดึงดึง
พูดดิลูกพ
ดึงนะ ดึงนะดึงนะดึงนะ
ู เออ เออ อ่ะชอบไหมคะ
ดึงดึงอีกทีนะ
ชอบไหมคะ
เราเราทำไมดึงจับดีๆจับดีๆอ่ะจับดีๆดึงนะหนึ่งเดี๋ยวดึงนะดึงดึงกันดึงดิ ดึงตรงนี้น้องต้องดึงเองนะ อ่ะน้องเล่นน้องต้องดึงเองอ่ะหนึ่งสองสามเอามือออกมือออก มือออกมือออก
<laughs>
อ่ะเล่นเองเลย ของตัวเองเล่นเองเลยอ่ะ อ๋อโอ้ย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 เอามือออกโอ้ยโอ้ยโอ้ย้โอ้ย
อาจารย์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  โอ ยพี่หมูกิ้งเลย
เอามาเอามาเอามา เอามาเอามามือออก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 นะมือออกนะมือออกนะ จับดีๆจับดีๆจับดีๆ อ่ะ อ่ะเล่นตัวเดียวเลยอ่ะเล่นอันเดียว หืมอ่ะขอให้ดึงเนี่ยมันต้องดึงสิอ่ะดึงดึงดึง ดึงดึง
อ่ะเอาตีตีตีอะไร
ดึงดึงดึงไม่ใช่ตีดึงกันดึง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 
ตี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  เอ้ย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 พ่อไม่ดึงให้พ่อไม่ดึงให้พ่อไม่ดึงให้
เออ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 เล่นเองเล่นเองเล่นเองอ่ะเล่นเอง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 
ดึงไม่ได้เหรอคะอ๋อยังไม่มีแรงดึงให้พ่อดึงให้หน่อยพ่อดึงให้หน่อยค่ะ
เล่นเอง อ่านี่ดึงนะ ดึงนะเอาพอดึงให้พอดึงให้ อ่าไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไป
เอาพ่อไม่ดึงพ่อไม่ดึงไปแล้ว